เออมันมีนี่นะเราไปฉายแบบไว้นั่นนะ
หน้ายังไม่ทรยศ
เออจะหมุนให้ดูนะ
ปิดหลอดก่อนนะเดี๋ยวไป ถ้ามันไม่โหลดมันก็ แรง
เสียงจะเงียบนะ
อันนี้ใช้
ไม่ลองติดกลับไปเดี๋ยวไม่ติด
ไปผมจะไม่มีปัญญามาฉีดนะ
อ๋อมันแล้วแต่เสียบใช่ไหม
ขาดหรือเปล่า OL อยู่ ได้กัน
เหรอ
อันนี้ไม่ใช่หรอก
13.8อันนี้วัดอะไร มันยังไม่ balance ดี
ยังไม่มีเวลาส่ง balance เลย มีเครื่องที่ balance ดีๆก็มันเป็นแคร้งแบบอื่น แคร้งแบบนี้ส่งยาก
ก็จะเป็นโหลดมาอีกเนาะ
แบบอัลฟา
แบบอัลฟา
แบบอัลฟาอยู่ข้างใน
อันนี้
เป็นแบบแกมมา แบบแกมมาใน power piston กับ displacer ก็อยู่ข้างในเนี่ยอยู่แยกกันคนละกระบอกสูบ
อ๋อแยกกัน มีข้อดีอะไรอันนี้แบบนี้มีข้อดี
แบบนี้ก็ดีคือสร้างง่าย
อ๋อ
นะสร้างง่ายไม่ต้องการ ความละเอียด precision ไม่ต้องมาก นะแล้วก็ การปรับแต่งมุมระหว่างข้อเหวี่ยงของ power piston กับของ displacer เนี่ยทำได้ง่าย
ทำได้ง่ายกว่า
นะมันไม่จำกัดว่าจะต้อง fix
แล้วประสิทธิภาพล่ะ
เท่ากัน
เท่ากัน
แบบเบต้ากับแบบแกมมานี่ไม่ต่างกัน แต่แบบอัลฟานี่จะสูงกว่าหน่อย
ไม่ต่างกันนี่มันต่างกันตรงไหนที่ว่าไม่ต่างกันต่าง
รูปร่างเหมือนกันสูตรคำนวณเหมือนกัน นะ อย่างไอ้แกมมาแบบเนี้ย ก็เพียงแต่เลื่อนไอ้ตัวนี้มาอยู่ตรงกลางให้มันอยู่ในแนวเดียวกันซะกระบอกสูบนี้กับกระบอกสูบข้างล่างเท่ากันก็กลายเป็นเบต้า เดี๋ยวจะมีเบต้าให้ดู นะนี่เป็นแบบแกมมา ก็จะมีชิ้นส่วนที่เคลื่อนไหวที่สุดน้อยสุดอยู่5ชิ้น 5 ชิ้น แบบแกมมานี่ก็สร้างง่ายสุดละ